เก๊าท์เป็นโรคที่ทรมาน มารู้จักวิธีรับมือกับเก๊าท์กันค่ะ สวัสดีค่ะ ดร.วริศราดาวันนะคะ หมอปอสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องข้อนะคะ ก็คือโรคเก๊าท์นั่นเองนะคะ เราก็มาเรียนรู้นะคะ แล้วก็ดูลักษณะของกลไกการเกิดโรคเก๊าท์แล้วก็การป้องกันนะคะ เขาบอกว่ามีอาหารแสลงด้วยนะคะ เราก็จะได้รู้กันว่าอาหารแสลงคืออาหารที่ไปกระตุ้นให้เกิดความเจ็บปวดได้นะคะ ถ้างดบริโภคได้ก็จะทำให้ความเจ็บปวดลดลงนะคะ โรคเก๊าท์เนี่ยเป็นโรคข้ออักเสบที่เกิดจากการที่ร่างกายสะสมกรดยูริกมากเกินไปนะคะ จนตกตะกอนเป็นผลึกยูเรตตามเนื้อเยื่อต่างๆทั่วร่างกาย โดยเฉพาะภายในข้อต่อพังผืดนะคะ โรคเก๊าท์เกิดจากภาวะกรดยูริกในเลือดสูงติดต่อกันเป็นเวลานานจนเกิดเป็นผลึกสะสมอยู่ในข้อทำให้เกิดการอักเสบปวดบวมอย่างรุนแรง ทั้งนี้กรดยูริกเปรียบเสมือนของเสียในร่างกายที่เหลือจากการกำจัดเซลล์ที่หมดอายุลง โดยร่างกายแต่ละคนจะมีกรดยูริกอยู่ประมาณ80%ส่วนอีก 20 เนี่ยมักจะได้รับจากอาหารที่รับประทานเข้าไปนะคะ ถ้าเกิด ในกรณีแบบนี้นะคะกรดยูริกเกิดขึ้นได้อย่างไร โดยปกติร่างกายของคนเราจะสร้างกรดยูริกเป็นประจำอยู่แล้ว กรดยูริกเนี่ยส่วนใหญ่นะคะ ราว 2 ใน 3 จะเป็นของเสียที่เกิดจากกระบวนการสร้างเซลล์ใหม่ เพื่อทดแทนเซลล์เก่าที่แก่หรือตายไปตามเวลานะคะ ตลอดระยะเวลาที่เซลล์เสื่อมไปเนี่ยกรดยูริกส่วนน้อยเกิดการสลายของอาหารกลุ่มพวกพิวรีนหรือโปรตีนที่กินเข้าไปนั่นเองนะคะกรดยูริกที่เกิดขึ้นประมาณ 2 ใน 3 ส่วนร่างกายจะขับออกทางปัสสาวะ และที่เหลือก็โดยทางอุจจาระ ดังนั้นผู้ที่มีกรดยูริกสูงจึงไม่ได้เกิดจากการกินอาหารแสลงหรือโปรตีนมากเกินไปดังที่เข้าใจผิดกันบ่อยๆ แต่มักจะเกิดจากความผิดปกติของร่างกายเกี่ยวกับการสร้างมากเกินไป หรือไตขับกรดยูริกน้อยเกินไปนั่นเองนะคะ คราวนี้นะคะเราก็มาดูอาการของเกาต์นะคะ โรคเกาต์ปฐมภูมิแบ่งออกเป็น 4 ระยะ คือ 1 ระยะที่ไม่มีอาการตรวจพบกรดยูริกในเลือดสูงเท่านั้นนะคะ ซึ่งในเพศชายจะเริ่มมีกรดยูริกสูงตั้งแต่อายุ 14-15 ปีเมื่อเริ่มเป็นหนุ่ม ในเพศหญิงจะเริ่มสูงหลังจากหมดประจำเดือนแล้วนะคะ ต่อมาระยะที่ 2เขาเรียกระยะข้ออักเสบเฉียบพลัน เริ่มปวดบวมที่ข้อเท้าหรือหัวแม่เท้าอาการปวดอาจรุนแรงมากจนเดินไม่ได้ หากรับการรักษาจะหายสนิทภายใน 1-3 วัน แต่หากปล่อยให้หายเองก็จะประมาณ 4-6 วัน โดยข้ออักเสบจะหายเองเป็นปกตินะคะ ระยะที่ 3เขาเรียกระยะเป็นๆหายๆ เป็นซ้ำที่เดิม เป็นๆหายๆ เริ่มแรกอาจจะกำเริบปีละ 1-2 ครั้ง ต่อมาถี่ขึ้นเป็นปีละ 4-5 ครั้ง ข้ออักเสบจะเพิ่มขึ้นจากข้อ 1 ถึงข้อ 2นะคะถึง2ข้อหรือ3ข้อถึง4ข้อนะคะจนหลายๆข้อเข้าเช่นที่ข้อเท้า2ข้อนะคะทั้งข้อเข่า2ข้อนะคะทั้ง2ข้างเลยอย่างนี้นะคะช่วงเวลาที่ข้ออักเสบจะยาวขึ้นอาจจะเป็นครั้งละประมาณ3หรือ5ถึง7วันหรือ7ถึง10วันเป็นต้นนะคะ แล้วแต่ความเจ็บปวดนะคะ ต่อมานะคะ เป็นระยะที่ข้ออักเสบเรื้อรังนะคะมักมีข้ออักเสบหลายข้อแล้วก็เป็นตลอดเวลาไม่มีเว้นว่างไม่มีหายเลยนะคะจะมีอาการเป็นปุ่มเป็นก้อนขึ้นตามข้อต่างๆที่มีการอักเสบเช่นตาตุ่มของเท้า หัวแม่เท้าข้อศอกเข่าข้อมือเป็นต้นปุ่มเหล่านั้นจะเกิดผลึกยูเรตที่สะสมมากขึ้นมากขึ้นบางครั้งก็แตกออกเป็นสารขาวๆคล้ายยาสีฟันไหลออกมาหากไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องผู้ป่วยก็จะมีอาการข้อผิดรูปแล้วก็ปวดทุกข์ทรมานมากและอาจมีภาวะโรคไตวายแทรกซ้อนได้อาการจากระยะที่1ถึงระยะที่4อาจใช้เวลาหลายสิบปีก็คือค่อยๆดำเนินโรคไปนะคะแต่ในรายที่รุนแรงเนี่ยอาจจะใช้เวลา 5-10 ปีเท่านั้นนะคะหากไม่รับการรักษาให้ถูกต้องก็จะเกิดภาวะไตวายแทรกซ้อนยิ่งจะทำให้เป็นโรคเกาต์รุนแรงมากขึ้นไปอีกด้วยนะคะ การรักษาเกาต์ปัจจุบันนะคะแพทย์รักษาเกาต์ได้หายเกือบ 100% โดยผู้ป่วยควรได้รับการดูแลรักษาจากแพทย์แผนปัจจุบันเท่านั้นเพราะแพทย์ต้องประเมินหน้าที่ของไตและตับรวมทั้งโรคประจำตัวของผู้ป่วยก่อนใช้ยาเฉพาะนะคะให้เหมาะสมติดตามผลการรักษาเป็นระยะระยะผู้ป่วยต้องกินยาเป็นประจำต่อเนื่องหลายปีนะคะยาหลักจะประกอบไปด้วยยากินนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้โรคเกาต์กำเริบอีกร่วมกับยากินก็จะมีนะคะเพื่อลดระดับของกรดยูริกในเลือดให้ต่ำลงนะคะและนานพอที่จะผสม ที่จะสลายผลึกของยูเรตที่สะสมในร่างกายของผู้ป่วยให้ค่อยๆหมดไปเมื่อผลึกของยูเรตถูก ละลายหมดแล้วผู้ป่วยก็จะหายจากอาการเกาต์ได้นะคะอันนี้ก็คือยาหลักนะคะแต่ยารักษาพวกนี้มักจะมีอาการระคายเคืองกระเพาะอาหารดังนั้นเราก็ต้องระวังนะคะ จริงๆนะคะที่เกริ่นไปน่ะว่าอาหารแสลงสำหรับโรคเกาต์น่ะมีนะคะส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มโปรตีนหรือพิวรีนสูงเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยนะคะถ้าว่ารับประทานอาหารที่มีพิวรีนสูงเข้าไปอีกเช่นเครื่องในสัตว์ยอดหน่อไม้ ฝรั่งนะคะสัตว์ปีกเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะหากรับประทานเข้าไปกรดยูริกในเลือดก็จะสูงขึ้นประมาณ 1-2 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะคะ และที่สำคัญก็ไม่ได้เป็นสาเหตุทำให้เป็นโรคเกาต์แต่ผู้ป่วยโรคเกาต์เนี่ยก็คือคนที่มีกรดยูริกสูงอยู่แล้วแล้วก็พอทานอาหารเสริมเข้าไปก็อาจจะเกิดโรคกำเริบบ่อยขึ้นนั่นเองนะคะแต่ถ้าผู้ป่วยได้รับยารักษาที่ถูกต้องจนสามารถควบคุมระดับกรดยูริกได้นะคะให้ต่ำกว่าปกติผู้ป่วยก็สามารถกินอาหารทุกอย่างได้เหมือนคนปกติทั่วไปจึงไม่จำเป็นต้องงดอาหารเหล่านี้แต่ควรหลีกเลี่ยง หรือลดปริมาณการ การรับประทานลงหรืองดเครื่องดื่มประเภทเหล้าและเบียร์ซึ่งเป็นของแสลงสำหรับกลุ่มโรคเกาต์นี้โดยเฉพาะนะคะ ต่อมานะคะข้อควรจำสำหรับโรคเกาต์ไม่ได้เกิดจากการกินของแสลงมากเกินไปนะคะแล้วก็สามารถรักษาให้หายขาดได้แต่ต้องกินยาที่ถูกต้องและต่อเนื่องนานหลายปีนะคะสามารถกินอาหารและดำรงชีวิตได้เป็นปกติเหมือนคนทั่วไปการรักษาที่ถูกต้องนะคะ และไม่ถูกต้องก็จะทำให้ข้ออักเสบซ้ำซากได้นะคะข้อผิดรูปนะคะแล้วก็มีพิการมีโรคไตวายมีโรคแทรกซ้อนอื่นๆนะคะ อาจจะเป็นกระเพาะอาหารเป็นแผลเลือดออกโรคโลหิตจางโรคขาดสารอาหารนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราจะต้องรักษาอย่างถูกต้องเพื่อไม่ให้สิ้นเปลืองเวลาและค่าใช้จ่ายโดยไม่จำเป็นนะคะอย่าไปหลงทางนะคะการควบคุมอาหารโดยงดอาหารที่เป็นสาเหตุเป็นการรับประทานอาหารอย่างถูกต้องก็จะช่วยลดอาการและทำให้ชีวิตเนี่ยดีขึ้นนะคะไม่รับประทานอาหารที่มีมันมากเพราะอาหารที่ทอดอมมันมากเกินไปเนื้อสัตว์ติดมันหรือไขมันเนี่ยทำให้ขับกรดยูริกได้ยากนะคะ แล้วก็พวกถั่วเมล็ดแห้งถั่วแดงถั่วเหลืองถั่วเขียวมีสารพิวรินอยู่สูงก็ถ้ากินไม่มากก็ไม่เป็นไรแต่หากดื่มนมถั่วเหลืองชนิดเข้มข้นวันละ1 ลิตรหรือมากกว่าก็นับว่าปริมาณมากเกินก็ทำให้ได้รับพิวรินมากประกอบกับโปรตีนก็สูงจึงเป็นตัวกระตุ้นการสร้างกรดพิวรินภายในร่างกายได้ ควรลดปริมาณการดื่มนมถั่วเหลืองลงนะคะให้เหลือประมาณวันละแค่2 แก้วก็พอนะคะแล้วก็ ไม่ควรละเว้นนะคะที่จะทานผักนะคะ แต่ส่วนที่ไม่ควรทานก็คือยอดผักนะคะก็คือ ผักที่เป็นยอดอ่อนทอดยอดเนี่ยไม่ควรทานนะคะเพราะว่ามีสาร พิวรินอยู่ค่อนข้างสูงนะคะแต่ให้ทานเป็นกลุ่มใบแทนนะคะก็จะช่วยได้นะคะ กลุ่มอาหารพวกหมักดองที่ต้องใช้ยีสต์ก็เหมือนกันนะคะหรือกลุ่มเต้าเจี้ยวก็ควรที่จะงดนะคะ อาหารที่มีพิวรีนสูงแล้วก็ควรงดคือพิวรีนเนี่ยจะมีมากกว่า150มิลลิกรัมก็คือกลุ่มเครื่องในสัตว์เช่นตับตับอ่อนไส้ม้ามหัวใจสมองกึ๋นเส้งจีนะคะน้ำเกวี่นะคะกะปิยีสต์ปลาดุกกุ้งหอยปลาอินทรีปลาไส้ตันปลาสลิดไข่ปลาชะอมกระถินเห็ดถั่วแดงถั่วเขียวถั่วเหลืองถั่วดำสัตว์ปีกเช่นเป็ดไก่ห่านนะคะน้ำสกัดเนื้อนะคะหรือซุปก้อนกลุ่มนี้จะมีสารพิวรีนอยู่ค่อนข้างสูงจึงควรงดนะคะเพราะว่าไม่งั้นเราจะไปเพิ่มระดับ ทำให้ไตไม่สามารถขับกรดยูริกออกได้นะคะอาหารที่ควรลดเมื่อกี้งดนะคะตอนนี้ลดก็คือมีพิวรีนสูงประมาณ 50-150 มิลลิกรัมก็เช่นกลุ่มเนื้อสัตว์เช่นหมูวัวนะคะปลาทุกชนิดยกเว้นปลาดุกปลาอินทรีปลาไส้ตันปลาสดีนนะคะอาหารทะเลเช่นปลาหมึกกับปูนะคะก็คือมีสารพิวรีนอยู่สูงถั่วลิสงถั่วลันเตาผักบางชนิดเช่นหน่อไม้หน่อไม้ฝรั่งดอกกระหล่ำผักโขมสตอใบขี้เหล็กข้าวโอ๊ตนะคะ เบียร์เหล้าทุกชนิดเหล้าองุ่นไวน์นะคะทำให้การขับกรดยูริกทางปัสสาวะลดลงนะคะแล้วก็ทำให้ระดับกรดยูริกในเลือดเนี่ยสูงขึ้นอย่างรวดเร็วดังนั้นจึงควรลดนะคะกลุ่มนี้ควรลด ต่อมาก็คือกลุ่มที่ทานได้ตามปกติแต่มีพิวรินน้อยนะคะ 0-15 มิลลิกรัมนะคะก็คือข้าวชนิดต่างๆยกเว้นข้าวโอ๊ตถั่วงอกคะน้าผลไม้ชนิดต่างๆไข่นมสดเนยและเนยเทียมขนมปังขนมหวานหรือน้ำตาลนะคะไขมันจากพืชและสัตว์เนื้อวัวเนื้อหมูปลากระพงแดงปลาหมึก ปูถั่วลิสงใบขี้เหล็กนะคะสตอข้าวโอ๊ตผักขมเมล็ดถั่วลันเตานะคะก็คือกลุ่มอาหารที่ทานได้มีพิวรินน้อยนะคะกลุ่มนี้ ต่อมาข้อควรปฏิบัตินะคะในด้านสำหรับผู้ป่วยโรคเกาต์ก็แนะนำให้รับประทานผักและผลไม้ให้มากนะคะโดยเฉพาะรับประทานผักส่วนที่โตเต็มวัยก็คือไม่ใช่ผักทอดยอดนั่นเองหรือยอดอ่อนๆรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ดื่มน้ำสะอาดมากๆวันละประมาณ3ลิตรเพื่อช่วยกันขับถ่ายกรดยูริกออกมาทางปัสสาวะรับประทานเต้าหู้เป็นประจำเพราะเต้าหู้เป็นตัวช่วยขับกรดยูริกนั่นเองนะคะออกมาได้นะคะ แล้วก็มารู้จักอาหารที่ช่วยฟอกไตแล้วก็ขับกรดยูริกกันนะคะอันดับแรกก็คือเห็ดหลินจือช่วยฟื้นฟูการทำงานของไตแล้วสร้างสมดุลของระบบภูมิต้านทานนะคะแล้วก็ลดการอักเสบของไตเพิ่มประสิทธิภาพให้ระบบไหลเวียนโลหิตได้นะคะหญ้าใต้ใบก็มีสรรพคุณเป็นยาขับปัสสาวะ ที่สามารถขับกรดยูริกออกทางปัสสาวะได้และช่วยกระตุ้นสมรรถภาพการทำงานของไตดีขึ้นขมิ้นชันก็ช่วยลดอาการปวดข้อนะคะเพราะมีสารลดการอักเสบอยู่บรรเทาการปวดข้อนะคะสำหรับคนเป็นโรคเกาต์และป้องกันการอักเสบได้ดีนะคะเถาวัลย์เปรียงนะคะเป็นสมุนไพรที่คนไทยรู้จักกันดีมีประโยชน์ในทุกด้านนะคะแก้ปวดเมื่อยบำรุงกำลัง และจากงานวิจัยจากกรมวิทยาศาสตร์ก็ยืนยันว่าสรรพคุณเนี่ยแก้ปวดเมื่อยแล้วก็แก้กล้ามเนื้ออักเสบได้นะคะ ใบยอค่ะสามารถแก้ปวดข้อต่างๆได้แต่ไม่ควรรับประทานสดเนื่องจากมีสารที่เป็นพิษอยู่ปัจจุบันด้วยงานวิจัยนะคะเขาจะนำใบยอเนี่ยไปย่างไฟก่อนแล้วมาประคบบริเวณที่ปวดนะคะจากโรคเกาต์ประมาณ 15-20 นาทีทำว่า 2-3 ครั้งต่อเนื่องกันอาการปวดจะค่อยๆดีขึ้นสามารถทำให้อาการปวดลดลงได้ค่ะ หญ้าหนวดแมวนะคะเป็นสมุนไพรอย่างหญ้าหนวดแมวเนี่ยมีสรรพคุณขับกรดยูริกหญ้าหนวดแมวมีเกลือโพแทสเซียมนะคะช่วยในการขับปัสสาวะแล้วก็ขยายหลอดไตให้กว้างขึ้นช่วยขับกรดยูริกนะคะทำให้ปัสสาวะเป็นด่างผู้ที่รับประทานหญ้าหนวดแมวจะมีการขับกรดยูริกออกมาทางปัสสาวะเพิ่มขึ้นทำให้ปัสสาวะเป็นด่างแล้วก็ทำให้กรดยูริกตกตะกอนน้อยลงด้วยนะคะ มะเฟืองเปรี้ยวนะคะเป็นสูตรโบราณเฉพาะกลุ่มนะคะก็ใช้มะเฟืองเปรี้ยวสุก1ผลน้ำผึ้งแท้1ช้อนโต๊ะใส่เกลือเล็กน้อยผสมน้ำสุก1ประมาณ2แก้วปั่นให้เข้ากันแล้วก็ดื่มครั้งละเต็มแก้วเช้าเย็นนะคะก่อนอาหาร ให้ทานติดต่อกันประมาณ6วันนะคะความเปรี้ยวความฝาดของมะเฟืองช่วยขับกรดยูริกขับปัสสาวะได้ดีนะคะ สาเหตุที่ชักนำทำให้เกิดการอักเสบมากขึ้นก็คือเกิดขึ้นเนื่องจากเดินมากหรือออกกำลังกายมากกว่าปกติมีโรคประจำตัวอื่นอยู่นะคะหรือเกิดขึ้นหลังการผ่าตัดนะคะทำให้ระบบเกลือแร่หรือน้ำในร่างกายเนี่ยขาดสมดุล หรือเกิดขึ้นหลังจากเกิดกล้ามเนื้อหัวใจวายนะคะหรือหัวใจตายนะคะ โรคติดเชื้อในร่างกาย บางชนิดนะคะรับประทานอาหารบางอย่างมากโดยเฉพาะกลุ่มที่มีสารพิวรีนสูงที่แนะนำไปแล้วเมื่อกี้นะคะ ก็จะทำให้เกิดการอักเสบมากขึ้นนั่นเองนะคะต่อมาปัจจัยที่กระตุ้นให้ระดับกรดยูริกในเลือดสูงจนตกตะกอนเป็นผลึกก็คือการรับประทานอาหารที่มีกรดยูริกสูงนะคะก็ที่แนะนำไปแล้วสรุปให้ฟังอีกครั้งก็คือกลุ่มเนื้อสัตว์เครื่องในสัตว์อาหารทะเลเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็เครื่องดื่มที่มีน้ำตาลฟรุกโตสนะคะอาการเจ็บป่วยที่มีผลต่อการสร้างเซลล์เพิ่มขึ้นเช่นโรคมะเร็งโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะคะลูคีเมียหรือโรคสะเก็ดเงินนะคะกลุ่มนี้ก็กระตุ้นให้เกิดการตกตะกอนของกรดยูริกในเลือดสูงนะคะทำให้ปวดเร็วขึ้นแล้วก็อาการเจ็บป่วยที่กระตุ้นให้ร่างกายสร้างกรดยูริกขึ้นมามากกว่าปกติ นะคะขณะเดียวกันก็ลดความสามารถในการกำจัดกรดยูริกออกจากร่างกายเช่นโรคอ้วนโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงแล้วก็โรคไต แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งนะคะก็คือการใช้ยาบางชนิด ซึ่งส่งผลให้ไตขับกรดยูริกออกมาจากปัสสาวะได้น้อยลงนะคะอันนี้ก็ต้องระวังแล้วก็ต้องปรึกษาแพทย์นิดนึงนะคะเพราะว่าถ้าใช้ยาบางชนิดเนี่ยจะมีอาการบวมตามข้อมากขึ้นแล้วก็ปวดข้อง่ายแล้วก็เร็วขึ้น นะคะ จากประสบการณ์ที่หมอปอเปิดคลินิกมานะคะหมอปอทราบนะคะว่า ผู้สูงวัยเนี่ยเวลามาหาเนี่ยนะคะมักจะปวดข้อมากขึ้นในช่วงหน้าหนาวลองสังเกตดูนะคะเกาต์เนี่ยมักจะมีการระบมมากขึ้นปวดมากขึ้นจนถึงขั้นเดินไม่ได้ทำกิจวัตรประจำวันได้ไม่ดีนะคะดังนั้นการทำความเข้าใจรอยโรคก็จะป้องกันอุบัติเหตุป้องกันการล้มได้นะคะเพราะว่าผู้เฒ่าเนี่ยเวลาลุกนั่งก็ลำบาก แล้วก็ที่สำคัญนะคะถ้าทุกท่านคิดว่าข้อมูลเหล่านี้มีประโยชน์นะคะก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะที่ Facebook ดร.วริศรานะคะหรือ YouTube Hug Health and Herb นะคะแล้วก็ที่ LINE แอดที่ QR Code ตัวนี้นะคะเพื่อสแกนเข้าไปเพื่อจะได้รู้จักกับกลุ่มสมุนไพรของวัดคีรีวงศ์อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะคะซึ่งมีการ ใช้ความรู้เรื่องสมุนไพรแล้วก็อยากปกป้องทุกท่านให้ได้รับประทานอาหารเป็นยานะคะซึ่งเป็นองค์ความรู้ที่พระอาจารย์มหาขวัญชัยเจ้าวาดวัดคีรีวงศ์เนี่ยได้นำภูมิปัญญาของ หมอพื้นบ้านแล้วก็ทีมแพทย์แผนไทยมาเผยแพร่นะคะ ให้ทุกท่านได้รู้จักที่จะปกป้องตนเองจากโรคภัยต่างๆ ด้วยการรับประทานอาหารนะคะ สิ่งต่างๆที่หมอปอนำมาพูดนะคะ อธิบายให้ฟัง ข้อมูลทางการแพทย์ทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็ทางแนวปฏิบัตินะคะ มันก็สอดคล้องกันนะคะ เพียงแต่เราต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะคะ เพื่อให้เราปรับสมดุลแล้วก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงอาการเจ็บป่วย แล้วก็ต้องเสียเงินเพื่อการรักษานะคะ ซึ่งตอนนี้ภาวะเศรษฐกิจไม่ค่อยดี หมอปอก็เป็นห่วงทุกท่านนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ทุกท่านได้ปรับสมดุลของการรับประทานอาหารเพื่อคนที่ท่านรักนะคะ แล้วก็ดูแลกัน ถ้าคิดว่า เนื้อหาวิดีโอนี้ดีกดไลค์ให้หน่อยนะคะ ถ้าคิดว่าใช่ก็ฝากแชร์ออกไปเพื่อนๆได้รับรู้ไปด้วยกันนะคะ คิดว่าสิ่งนี้มีประโยชน์ทุกท่านก็จะได้เป็นสะพานบุญช่วยหมอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะคะ แล้วก็ติดตามต่อที่ EP 35 เลยนะคะ เรื่องปวดเข่าแล้วก็ข้อเข่าเสื่อมค่ะ เป็นเนื้อหาต่อเนื่องกันนะคะ สวัสดีค่ะ